เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย จังหวัดขอนแก่นวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้กับผมใคร่ขอความร่วมมือส่วนราชการต่างๆในด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตดังนี้ครับ หนึ่ง จังหวัดขอนแก่นได้กำหนดให้มีกิจกรรมสัปดาห์ วันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นขึ้น ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเก้า ธันวาคม โดยขอให้ทุกอำเภอในจังหวัดขอนแก่นได้จัดประชุม หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ หรือประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยเชิญภาคประชาชนภาคเอกชนเข้าร่วมเพื่อประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน โดยจัดกิจกรรมขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามวันเวลาที่เหมาะสมครับ สอง ขอให้ส่วนราชการภูมิภาคประจำจังหวัดขอนแก่นได้ตรวจสอบกิจกรรมโครงการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตทั้งที่มีงบประมาณและไม่มีงบประมาณที่จะดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม นโยบาย No Gift Policy ไม่รับไม่ให้ โดยการตระหนักถึงการทุจริตคอร์รัปชัน เป็นปัญหาสำคัญ ที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันขจัดให้หมดสิ้นไป การดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีความโปร่งใสการบริหารงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และธรรมาภิบาล อันจะทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจศรัทธา และไว้วางใจในการบริหารงาน ให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในจังหวัดขอนแก่นทุกระดับงดรับของขวัญจากบุคคลภายนอกผู้มาติดต่อและงดให้ของขวัญแก่บุคคลภายนอกผู้มาติดต่อในทุกช่วงเทศกาล สี่ การยกระดับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยงานในจังหวัดขอนแก่นจะต้องผ่านค่า เป้าหมายของตัวชี้วัด ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แห่งจาก สองร้อยยี่สิบหก แห่ง จังหวัดขอนแก่น หนึ่ง แห่ง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก สองร้อยยี่สิบห้า แห่ง ในส่วนของจังหวัดขอให้หัวหน้าส่วนราชการภูมิภาคประจำจังหวัดทุกหน่วยงานได้กรุณากำกับดูแลให้มีการดำเนินการตามมาตรการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในหน่วยงานเผยแพร่ผลการดำเนินงานของหน่วยงานให้สาธารณชนได้รับทราบผ่านช่องทางต่างๆเช่น Facebook ป้ายประชาสัมพันธ์บอร์ดเว็บไซต์ และให้ทุกหน่วยงานปรับปรุงเว็บไซต์ หลักของหน่วยงานให้เป็นปัจจุบันทันสมัยและพร้อมใช้งาน ห้า ขอให้เพื่อนข้าราชการทุกท่านได้พึงตระหนักว่าสิ่งที่สำคัญและเป็นหัวใจคือจะต้องมีการประยุกต์เทคโนโลยีที่ทันสมัยให้ใช้งานได้ง่าย มีความใส่ใจ ไม่เพิกเฉย หรือละเลยปัญหาของพี่น้องประชาชน รวมถึงพวกเราทุกคน พึงตระหนักไว้ว่าพวกเราจะไม่ทำตัวให้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา รวมถึงจะช่วยกันสร้างศรัทธาด้วยความมุ่งมั่น และด้วยความเต็มใจในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับ ผมจึงขอความร่วมมือกับทุกทุกท่านดังนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ข้าพเจ้านายสุภวัฒน์ หนูพลิก พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และทีมวันโอมของจังหวัดขอนแก่นครับ ก็จะให้คำปฏิญาณ การเตือนตนในการดำรงในหน้าที่อาชีพการงาน จะดำรงไว้ด้วยการทำงานในความซื่อสัตย์สุจริต ยึดหลักการทำงานธรรมาภิบาล เป็นธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้ ดำเนินการไปด้วยระเบียบและข้อบังคับที่มีความเกี่ยวข้องทุกประการ และในการทำงานจะมีการตรวจสอบทุกขั้นตอน ยึดประชาชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานภารกิจของส่วนราชการ ดังนั้นจะมีความยึดมั่นในกระบวนการนี้อย่างต่อเนื่องและตลอดไปครับ